มึงร้องมาเลยหรือมึงจะเล่นคันเดียวล้านหนึ่งเลยก็ได้นะครับพี่เล่นได้เลยไอ้มาลีกูไม่ท้าเพราะรถมึงกากเกินไปนั่นไงกระจอกเกินไปนั่นไงทางออกเดินไปนะมึงไปเลยมาลีนะแล้วก็พี่ขอท้าอีกคนหนึ่งคือ ไอยกซด พี่อยากฝากถึงไอยกซด
เขาท้ามึงอ่ะเขาท้ามึงอ่ะ
หรือพี่แน่สายย่อมีมิฟเกมเมอร์ทีวีอ่ะ
ตีกล้องด้วย
ไอ้ซัดกูอยากใส่กับมึงว่ะกูอยากใส่กับมึงว่ะฮะรถแพ้คนไม่แพ้ก็ได้นะจริงๆอ่ะอีแพ้กูได้ละไม่อยากพูดหรอก
ดูมันทุกคนครับทุกคนคิดว่าไงวะไอ้จ๊อบไอ้เท่าแบงค์เนี่ย
เรียกไอ้เหรอ
โอ้โหอ้าวมึงกลัวเหรอวะ
ไม่กลัวอยู่หรอวะ
ดูดิ คนแพ้
คนไม่แพ้เอ้ย
คนไม่แพ้
เอ้ย
ก็เอาเป็นว่านะครับผมวันนี้คือเราเปิดคลิปก็ไม่มีอะไรมากเว้ยคุณผู้ชมนะก็พอบังเอิญว่าเห็นเถ่าจาก
ขอนแก่น
จะมาท้าแข่งกับผมครับทุกคน
กระดูกมันคนละเบอร์อะ
เข้าใจปะ
นี่
เจ้าโธ โอเคครับทุกคนก็วันนี้มันก็ไม่มีอะไรมากเว้ยคุณผู้ชมก็คือว่าวันนี้เราอ่ะจะมาทำคลิปนะครับรับคำท้าของไอพี่แบงค์
ไอพี่แบงค์ไอเถ่า
เพราะว่าพี่แบงค์เขาบอกว่าอะไรนะพี่แบงค์เขาโม้อ่ะเขาบอกว่าเนี่ยรถไอ้ยกซดเนี่ยขอท้ายกซดเดิมพัน500,000ผมบอกเลยผมเอาอยู่แล้วนะครับ
50พอ
อ้าว50เฮ้ยทำไมมึงใจไม่ถึงเลยอ่ะ
มึงไม่อยากกินตังคนแก่
อ๋อเหรอโอ้โหไม่อยากกินตังคนแก่เฮ้ยก็คือว่าในวันนี้นะครับน้องๆคือพี่อ่ะก็เพิ่งกลับมาจากขนอมนะครับผมแล้วก็กลับมาเจอจ๊อบมาเจอคิงมาเจออะไรแต่ตอนนี้ไอ้คิงมันป่วยอยู่นะครับก็เลยเอาจ๊อบมาเปิดคลิปด้วยวันนี้ผมอ่ะจะมาทำคลิปรับคำท้าอย่างที่บอกก็คือว่าวันนี้เราอ่ะจะมาโชว์รถเราสักหน่อยเพราะว่าวันนี้รถเรามีอยู่เต็มบ้านเลยอยากจะเอามาโชว์ไอ้จ๊อบจัดให้เขาหน่อยป่ะแบบคืออยากจะลองใช่ไหมพี่แบงค์อยากจะดูใช่ไหมรถพวกผมเป็นไงมั่งดู
ชัวร์
นี่ อยากลองคันไหนพี่แบงค์เฮ้ยจ๊อบเอาออกมาเลยเอาออกมาทีละคันเลยโอ้ยล็อกมึงล็อกทำไมเนี่ย ดู นี่ จะลองคันไหนฮะพี่แบงค์ โกแบงค์จะเอาออกมาเรียงเลยเดี๋ยวดูเลยเฮ้ยเดี๋ยวซนเดี๋ยวซนนี่ อยากจะเจอคันไหนฮะพี่แบงค์ฮะนี่เดี๋ยวดูคันนี้นี่จะเอาคันไหน ฮะพี่แบงค์ โอ้ ไอ้ห่า โอ้ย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 ไอ้จ๊อบคันนี้ลูกอะไรวะคันนี้
6 ชัก 3
เฮ้ยคันนี้นะ ใช่เหรอ แล้วแม่งทำไมมันถึงไม่เอาลงคลิปสักทีวะ ฮะไอ้คันเนี้ย
รอเช่าสนามกัน
อ๋อเอ้ยจะเช่าสนามเหรอ
รอทางตรงไง
เอ
แน่นอน้
ย
เถอะ
ก็ถือว่าพี่แบงค์ครับนะอย่างที่พี่แบงค์บอกอ่ะพี่แบงค์มาท้าพวกผมอ่ะพี่แบงค์คิดผิดแล้วถึงแม้นะครับพี่แบงค์จะเป็นโนวันของทุกคนแล้วก็เป็น
โนวันขอนแก่นที่นี่พัทยาพี่ไม่ใช่ขอนแก่น
เย็ดเคเย็ดจอมเป็นเก่าอ่ะ ก็คือพี่แบงค์อ่ะเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนแล้วก็พี่แบงค์อ่ะคือเรียกได้ว่าเป็นตัวเทพตัวแข่งในสนามเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาอ่ะขับรถมาก่อนเราแล้วขับแบบว่า
ชัวร์
โหดอ่ะสายโหดเหมือนเราเป็นเด็กกระโปรงเพิ่งหัดขับอ่ะแต่ก็
ชัวร์เขาเล่นรถมาก่อน
ใช่แต่ไม่เป็นไรพวกผมก็ฝึกไหม
ฝึกดิ
สนามเราเช่าไหม
ไม่
เอ้า
บายหาอย่างเดียวแถแถ
อ๋อ <laughs> ก็คือในวันนี้นะครับน้องๆคือพี่เนี่ยพร้อมที่จะรับคำท้าเว้ยของเถ่าแบงค์อ่ะเข้าใจปะพี่แบงค์บอกว่าอยากจะให้ผมเจอกับ125
125เขารู้แหละ
125เขาลูกอะไรไม่รู้แต่เขาบอกถ้าลูกโตชักยาว
เย่
แต่ส่วนของผมเนี่ย ลูกเล็กๆหลบวาว งงไหม
งง
งงดิกูก็งงทั้งตอนบอกว่าลูกเล็กๆหลบวาวกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน What the fuck? คือพี่แบงค์อ่ะเขาอยากให้กูไปเจอไอ้อะไรนะเจอ125เขาใช่ไหมแล้วทีเนี้ยกูดูทรงแล้ว125กูไม่ได้จะไหวเว้ยเพราะว่า125มันทำลูกโตสุดๆเลยก็คือ6ชัก5แต่ว่ากูอยากจะลอง3คันของเขาผมขอรับคำท้าเลยพี่แบงค์ผมบอกเลยถึงผมไม่ไหวกับ125แต่ผมขอท้า MSX พี่ ขอท้าหนูแดงอวบใช่ป่าวะไอ้พีเอ็กพี่ขอท้าเวฟ100พี่คันเนี้ย มากล้าดวลกับกูไหมฮะพี่แบงค์ฮะเถ่าแบงค์ขอนแก่น ฮะบักสอจออะใจหรือเปล่าผมขอรับคำท้าครับในนี้ผมขอท้ากลับบ้างถ้าสมมติว่าพี่แพ้พี่คูณ2ให้ผมเปล่า Nope. ไหวหรือเปล่า
ไหวเปล่า
ในเมื่อพี่เป็นแบบว่าเป็น
เราไหวเปล่า
ใจ ไหวดิเราเป็นเด็กใหม่ไงก็แบบว่าหรือว่าพี่จะต่อให้ผมก็ได้นะผมไม่ว่าแต่ผมขอท้าแค่3คันนี้ PCX MSX แล้วก็
ร้อย
เวฟ100 125ถามว่าลองได้ไหมลองได้แพ้ก็แพ้แต่ถ้าเกิดว่าพี่อยากจะลองจริงผมลองให้ได้กับ125ถ้าผมแพ้พี่ต้องเอาอีก3คันนั้นมาดวลกับผมต่อรอบละ 500,000 ก็ได้
เอา50ก่อนไม่อยากกินตังค์คนแก่
โอ้ย
โดนเป็นดาบโดนเป็นดาบ
ไอ้จ๊อบคือมีอย่างเว้ยเนี่ยรถกูตอนเนี้ยที่มึงเอาไปขับอะแรงไหม
แรงไง
แรงอยู่แต่ทีนี้กูมีของแต่งอีกชิ้นหนึ่งที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความโหดให้รถกูอีก 3%
มีอย่างนี้ด้วย
เอ้า
เอาอะไรมาใส่
มีดิมาเดี๋ยวเอาให้ดูครับทุกคนรอแป๊บ นี่
อะไรอ่ะ
อ้าวของแต่งรถไงพี่แบงค์เห็นกล่องนี้ไหมกล่องนี้นะครับเป็นของ Limited Edition ใส่ในรถปุ๊บใส่รถคันไหนปุ๊บแรงขึ้น 3% และยังไม่หมดนะ
เย้
เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยแล้วรถกูอะแต่งยังไม่หมดนะ คือยังมี step ลูกเล่นอีกหนึ่ง step ที่ยังไม่เปิดเผยให้ใครรู้เหมือนเปิดสวิตช์ปุ๊บเหมาะสำหรับสนามเปิดสวิตช์ปุ๊บเหมาะสำหรับซื้อแกง เดี๋ยวเรามาดูนี้ก่อนดีกว่านะของที่จะเพิ่มความโหดของเราจ๊อบ มึงไม่ช่วยกูแกะเลยอ่ะ
ก็มึงถืออยู่ไอ้เหี้ย
เอากูจะแกะกันดิ นี่ดู โอ้ เฮ้ยโอ้ยดู โอ้ยจ๊อบเบาๆเดี๋ยวแตกนี่ทุกคนดูนี่ ของ Limited Edition ที่ผมบอกๆนี่จ๊อบถือ
มีเขียวๆดำๆเฮ้ยเย็นเด้อ
แล้วถืออีกอย่างนึงนี่งงกันดีทุกคนเริ่มงงละทำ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 
โฟมจะแรงยังไงเนี่ย
โฟมอะไรเขาเรียกว่าของแต่งสวยเพิ่มความโหดให้กับเรา
อ๋อไฟหน้า LED
ใช่เฮ้ยไม่ใช่ไฟหน้าดีเขาเรียกว่าไฟหน้าโปรเจคเตอ ในเมื่อใครๆหลายคนนะครับผมที่บอกพี่ว่าพี่ครับในเมื่อพี่แต่งรถแรงแล้วอ่ะพี่ช่วยทำสวยให้มันได้ไหมผมก็เลยทำตามสัญญานะครับผมทำสวยให้ได้
ทำตามสัญญาไม่เหมือนใครบางคน
เหมือนใครบางคน
เหมือนลุงแถวบ้าน
อะไรวะ
ลุงไงลุง
อ๋อ ก็สำหรับไฟโปรเจคเตอร์นี้นะครับผมทุกคนคือมันเป็นไฟ limited ที่แบบว่าสามารถใช้ชุดคำสั่งของมือถือเปลี่ยนไฟสีได้ด้วย
ใช่หรอ
ใช่อันนี้ผม
เดี๋ยวนี้มันล้ำขนาดนั้นเลยเหรอวะ
รับดิผมลงทุนซื้อมาประมาณ 3,000 เลยนะเว้ย
แพงเกิน
แพงปะล่ะแต่ว่าไม่เป็นไรครับทุกคนผมยอมเจ็บได้นะพี่แบงค์อยากเจอคันไหนพี่แบงค์บอกได้เลย3คันนี้เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะเอาโคมเนี่ยไปนี่ก่อน
ไปใส่
ไปใส่ก่อนนะครับแต่ก่อนไปไอ้จ๊อบกูรู้ว่าช่วงนี้มึงไม่ค่อยมีตังค์
กูมีแต่กูมีน้อย
มีเหรอ นะครับน้องๆหลังจากที่เรานะครับผมเอารถไปทิ้ง1วันเต็มๆเลยนะครับผมหรือว่าข้ามวันเท่านั้นแหละคนดูผมนะครับก็เลยไปดูรถมาทุกคนดูนี่ ในที่สุดนะครับผมโปรเจคเตอร์ผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆนะก็โปรเจคเตอร์เนี้ยมันเป็นความชอบส่วนตัวเว้ยคุณผู้ชมเป็นสิ่งที่ผมอ่ะอยากจะแต่งมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยได้แต่งมันเป็นความฝันของผมเลยนะเว้ยโปรเจคเตอร์เนี้ยฮะพี่แบงค์ดูเอาไว้เข้าใจปะพอแต่งแล้วอ่ะบางคนบอกว่ามันจะแรงเพิ่มขึ้น 10% 20% เหรอไม่ใช่ครับผมมันอยู่ที่ใจเราถ้ารถเราสวยถ้าเราชอบจริงๆหรือว่าเราใส่ใจมันอ่ะผมว่ารถมันแรงขึ้นได้อยู่แล้วเว้ยทุกคน <laughs> มาเดี๋ยวทีนี้เราจะมารีวิวโปรเจคเตอร์ให้สันขวานแบงค์ดูเลยกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะเขาอยากจะเจอรถผมไงผมก็เลยไปแต่งเติมความสวยให้หน่อยนะครับน้องๆเห็นไหมไม่ต้องเปิดนะมีสวิตช์นี่อ่ะนี่ดูทุกคนเดี๋ยวผมต่อบลูทูธก่อนนะ ต่อบลูทูธแป๊บอันนี้นะครับผมก็เป็นโปรเจคเตอร์ที่ผมซื้อมาจากร้านอะไรวะร้านแถวชลบุรีนะครับผมเขาชื่อพี่โบ๊ทหรือโบ๊ทโปรเจคเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นเพจให้นะครับนะมาตอนนี้ผมต่อแล้วนะเดี๋ยวต่อก่อนต่อแล้วอ่ะเดี๋ยวเราดูไฟนะครับทุกคน นี่สวยไหมแพรแต่ว่าถามว่าตอนกลางคืนอ่ะมันเห็นชัดไหมผมบอกเลยว่ามันชัดนะครับแล้วก็คือไฟเนี่ยมันสามารถสั่งการต่อกับมือถือได้อันนี้ผมไม่ได้โปรโมทนะคนดูอันนี้คือผมแบบอยากทำด้วยใจจริงๆอันเนี้ยก็คือเลยลงทุนซื้อมาโคมเนี่ยผมซื้อมา 3,500 เลยนะเว้ยแพร
ก็เอาเงินไปซื้อแต่อย่างเงี้ยเนาะ
เอ้าก็มันคือความสวยของเราเลยนะเว้ยตัวเองดูดิมันสามารถปรับไฟได้เลยนะนี่พี่แบงค์เดี๋ยวตอนแข่งแบงค์ผมจะปรับไฟสวยๆเลยนี่มันสามารถปรับไฟได้นะนี่หรือว่าจะปรับเป็นสีเดียวกันก็ได้อันแน่นี่ วนตามเฉดสีเลยอุ้ยสวยไหมล่ะมาพี่แบงค์ในเมื่อพี่เห็นความสวยของรถผมแล้วอ่ะเฮ้ยชี้เขาดิ ในเมื่อพี่เห็นความสวยของรถผมแล้วอ่ะพี่ใจหรือเปล่าพี่ใจจะแข่งจริงๆหรือเปล่าพี่คิดดูดีๆนะพี่ชาย ฮะพี่เถาแบงค์ดีนะไอ้จ๊อบไม่อยู่ถ้าไอ้จ๊อบอยู่นะมันใส่กับพี่ไปแล้วอันนี้นี่ผมตื่นมาถ่ายตอนเที่ยงนะคนดูบางคนบอกว่าพี่ครับทำไมไม่ถ่ายกว้างๆหน่อยน้องๆดูดิครับแดดแรงเกินนะพี่แบงค์จะมาก็คิดใหม่นะแดดโคตรแรงช่วงนี้นะครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในเมื่อพี่แบงค์ท้าผมแล้วใช่ไหมผมก็รับคำท้าและผมท้าอีกเรื่องนึงเลยพี่แบงค์เคยเจอเชิงมวยไหม เชิงมวยอ่ะเคยเจอไหม ผมขอท้าพี่แบงค์เลยถ้าภายใน1อาทิตย์เนี้ยพี่แบงค์มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปกินอาหารทะเล และผมจะเชิงมวยกับพี่ด้วยพี่กล้าดวลกับผมป่ะ <laughs> ถ้าพี่กล้าดวลนะครับมาเลยภายในอาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวผมพร้อมเลี้ยงข้าวพี่แล้วก็จะสอนเชิงให้พี่ด้วย <laughs> โอเคนะครับน้องๆก็วันนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยใครอยากให้พี่กับพี่แบงค์แว้นกันจริงๆเดี๋ยวรอคิงมันเปิดสนามก่อนนะครับเอ้ยไม่ได้เปิดดิไปเช่าสนามเสร็จปุ๊บเราก็จะไปแข่งกันแล้วก็ถ้าพี่แบงค์มานะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่แบงค์ไปเลี้ยงข้าวด้วยเพราะว่าเลี้ยงตอบแทนพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยและอีกเรื่องนึงบางคนจะดราม่าว่าหาว่าผมลามปามอะไรพี่แบงค์เนี่ยไม่ต้องคิดมากครับเพราะว่าผมกับพี่แบงค์เนี่ยสนิทกันแล้วจริงไหมแพร แบบคืออยู่กันจนสนิทจนแบบเรียกอย่างงู้นอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยก็เขาแค่หยอกเล่นๆนะครับแล้วก็ความชอบส่วนตัวนี้นะบอกไว้ก่อนเลยนะจะลาวจะเลออะไรไงก็คอมเมนต์กันได้น้องๆว่าสวยไหมล่ะแต่สำหรับพี่พี่ว่าสวยมันเป็นคุณค่าของใจพี่นะครับทุกคนก็ไปละ see you again goodbye จุ๊บจุ๊บ
โอเคครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปกันนะครับผมวันนี้ผมมีเกมดีมาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือเกม Fight Jet ครับสำหรับเกม Fight Jet มีด่าน 5 ด่านดังนี้ 1 เลยนะครับผมด่านป่าด่าน 2 ทะเลทราย ด่านที่ 3 น้ำแข็ง ด่านที่ 4 ลาวา และด่านที่ 5 อวกาศ แต่ยังไม่พอเพียงเท่านี้น้องๆอาจจะเห็นนะครับผมว่าตัวละครแต่ละตัวที่น้องๆเห็นนี่คือบอสนะครับสำหรับบอสตัวนี้มันจะมีโบนัสแตกต่างกัน ถ้าใครยิงได้ก็รับโบนัสกันไปเลย และในส่วนต่อไปยังไม่พอเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเกม Fight Jet ยังมี power up ให้ทั้งหมดทั้ง 8 อันเลยนะครับผมสำหรับใครที่เล่นแล้วนะครับผมนะสามารถเก็บพลัง power up ต่างๆ ได้เลยนะภายในเกมนะครับทุกคนนะเพียงแค่คุณยิงยิงยิงไปเดี๋ยวจะมีโบนัสให้คุณเก็บนะครับคุณก็เก็บพลังค่าต่างๆ เอามาใช้ได้ดังนี้นะทุกคนนะและยังไม่พอเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับค่าพลังที่เราเก็บได้ยิงไปเนี่ยมันจะไม่เสียคะแนนแต้มเลยสักคะแนนเลยนะทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมก็ลอง add ไลน์ไปที่ @999 star เลยครับผมหรือว่า 93 ตัวและตามด้วย star